สวัสดีครับเออเอ้าสวัสดีสวัสดีค่ะมาดูดีไหมครับแรปเปอร์ผมแรปเปอร์อ๋อแรปเปอร์ผมอยากให้คุณฟรีทุกอย่างคุณเต้นไมเคิลให้ดูหน่อยได้ไหมอันนี้เพื่อนผมนี่เต้นไมเคิลได้จริงป่ะใช่ฮะถ้าเต้นดีทุกอย่าแถมไปเลยทำดนตรีได้ไหมได้ครับ

มึงบ้านมึงมีของเล่นนะเนี่ยกูนกันอยู่กําลังชวกัเนเอยู่เนี่ยไล่อยังเล่นตมูวอเข้าไปมูนวอลเข้าไปคนจะได้สวยๆมูนวอเข้าไป ดดดไม่ต้องเต้นละร้องผมฟังดีกว่า รองผมฟังหมดขมากเลยโอ้โโอ้โปาได้เฮอะไรมาเต็มหมดเลยไม่เคิ้นอันนี้อนี่เลยไหฮะร้องแล้วเต้นไม่เคลิ <c oughs> ้น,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 ะะมนผมดูหน่อยผมเต้นก็บ่อยนะ <c oughs> นิดหนึ่งฮะนิดนึงนะฮะร <c oughs> ้องร้องเลยเต้นด้วยร้องร้องหน่อยฮะ <c oughs> ครับผมอยู่หลองนี้แล้วกันนั่งเฉยๆจะแซวใครนะไม่มมทไม่แซวแล้วฮะใครที่พอจะมีศักยภาพเคลียร์นะพี่นุ้ยครับเดี๋ยวผมผัวเมียผัวเมียทนผมบอกตรงนะมันไม่ใช่แล้วคนเยอะๆด้วยอ่ะพี่นายฐาน่ายผมมีแฟนนะพี่จะทำไมอ่ะคือผมมาแต่งกับเขาอ่ะก็ใช่ไงใช่ไหมล่ะโอ้ยดูดังเลยอ่ะเถียงดังเลยอ่ะใจเย็นพี่ขึ้นเสียงอ่ะแหมเดี๋ยวพอดีกันปีศาจนี่มันยักษ์ใหญ่ต่างดาเพื่อนมันต้องเคลียร์มันหลายหนแล้วแล้วเมื่อกี้อะไรกันเบ้าง จเย็นก่นพี่ใจเย็นก่อนทำไมใจเย็น่องพี่ใจเย็นก่อนใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นก่อนพี่พี่ต่อยอีกแล้วอกแลัวพี่เอาว่าพี่วเอาว่าพีใจเย็นหูพี่บุกนข่กันตึงเติง